Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็จะเป็น Pick a Match คือในการที่เอา 2 ราศี มา match กัน แล้วดูความเป็นไปได้เคมีคู่สมพงษ์การเข้าหาการจีบ how to ต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคน 2 คนนี้จะเป็นยังไง ถ้าเมื่อเขามา match กันแล้วความรักเคมีต่างๆ จะเข้ากันไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยไปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เป็นของชาวธาตุน้ำเนาะชาวกรกฎนะจ๊ะกับชาวธาตุดินธาตุดินก็คือของชาว Virgo หรือชาวราศีกันย์สองราศีนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ความเข้ากันมีสูง เพราะว่าเป็นคนธาตุน้ำกับคนธาตุดิน ดินกับน้ำเมื่อสัมพันธ์กันมันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูส่วนขยายกันดีกว่าว่ามันจะไปไงต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเค มาเริ่มที่ราศีก่อน คือชาวราศีกรกฎคนธาตุน้ำเกิดวันที่ 22 มิถุนาถึงวันที่ 23 กรกฎาคม และก็คนราศีกันย์ชาวธาตุดิน เกิดวันที่ 24 สิงหาถึงวันที่ 23 กันยานะจ๊ะ พื้นดวงของคน 2 คนค่อนข้างชัดเจนว่าความเข้ากันได้สูง เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนิสัยของคน 2 คนก่อนว่าเป็นยังไงก่อนพื้นฐานนะ โดยพื้นฐานของคนกรกฎเนี่ยเป็นคนเรียบง่าย ไม่รีบร้อนไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นัก บางครั้งอาจจะดูกลายเป็นคนที่เย็นชา แต่เป็นคนที่คิดมากเซนซิทีฟอยู่บ่อยครั้ง ดูเป็นคนที่สุขุมลุ่มลึก รอบคอบ แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไร เก็บความรู้สึกเก่ง ชอบความสงบ ชอบชีวิตแบบสบายๆ พิถีพิถันบางเรื่อง ไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เท่าไหร่นัก โดยเป็นคนธาตุน้ำ ต้นธาตุก็คือมักจะเป็นเจ้าแม่ธาตุน้ำ คือเจ้าแม่แห่งการดราม่ากรกฎเวลารักใครรักจริงนะคะ เวลาแบบว่าทำโน่นทำนี่ให้ใครคือจริงใจเสมอ แต่มักจะโดนเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้ง จำกัดความคือเป็นคนรักครอบครัวนะ รักเพื่อนฝูงชอบอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะของสำคัญของชาวกรกฎคือมีดาวจันทร์เป็นตัวควบคุมด้านอารมณ์ อ่อนไหวง่าย แล้วก็เป็นคนที่เจ้าสำอาง เป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่เรียบง่ายดูอ่อนหวาน เป็นผู้ชายก็เป็นคนที่ชอบเก็บรายละเอียดเก่งนะคะ ชาวกรกฎ สัญลักษณ์ก็คือแทนด้วยปูค่ะ ปูเป็นคนที่โลเล จิตใจโลเล เพราะเวลาปูมันเดินมันเดินไม่ตรงไง มันเดินข้างมันเลยโลเล เพราะฉะนั้นนิสัยของคนกรกฎมักโลเลด้วย อัญมณีที่จะช่วยในการที่ปรับเรื่องของความสมดุลคือไข่มุกกับอะความารีนน้ำตาแห่งนางเงือก ซึ่งหาได้ง่ายๆก็คงจะเป็นไข่มุก ไข่มุกเนี่ยมันจะแทนถึงความนุ่มนวล ความอ่อนหวาน ความสงบ ดื่มรับพลังงานจิตให้ปรับสมดุลให้เป็นความสุข นำพาโชคเรื่องความรักมาให้คนกรกฎเช่นกันนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์แทนสีคือสีขาวแห่งความบริสุทธิ์นะคะ คนกรกฎมักต้องใช้สีขาวในการนำพาชีวิตนะ มันถึงจะดูแบบว่าอะไรดีๆเข้ามา คนกรกฎเนี่ยคือเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง ส่วนใหญ่ของที่เขาจะซื้อก็คือของแบรนด์เนมที่เขารู้สึกชอบ หรือของที่เขารู้สึกมันรัก ราคาเท่าไหร่เขาสามารถเปย์ได้หมดในเรื่องของนี้ ต่อไปเรามารู้จักของคนราศีกันย์ นิสัยพื้นฐานของคนราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่น่ารัก เข้ากับคนอื่นได้ง่าย วางตัวในสังคมได้ดี ว่องไว มีความคล่องแคล่ว อัธยาศัยดี แล้วก็ไมตรีจิตที่ดี กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา มักชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ชอบหาความรู้อยู่ในในอยู่แล้ว วาจาคาคมเนี่ยคือคมคายค่ะ ใครอยู่ใกล้เนี่ยค่อนข้างจะหลงเสน่ห์กับคนราศีกันย์ เพราะเป็นคนพูดเพราะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเสพความ perfect รักเจ้าสำอางพอสมควร เป็นคนที่รับฟังผู้อื่นได้ดี และก็มักจะมีนิสัยขี้น้อยใจบางจุดนะคะ ด้วยต้นธาตุของราศีกันย์เนี่ยก็คือเป็นคนธาตุกลางเป็นคนธาตุดินนะ อยู่ในกลางธาตุนะคะ ก่อนหลังราศีพฤษภนะ โอเค ลักษณะคือหญิงสาว พรหมจารี <laughs> พรหมจรรย์พูดผิดเป็นคนที่อยู่ในลักษณะสัญลักษณ์คือหญิงสาวพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์ผุกผ่อนจำกัดความก็คือความจริงใจ ความมี ไมตรีจิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการให้ใจคน เพราะฉะนั้นคนราศีกันย์นี้มักจะไม่ค่อยจะมีปัญหากับใคร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly และจริงใจกับคนทุกคนที่เข้ามา อิทธิพลดาวที่ควบคุมคุณคือดาวพุธดาวแห่งการสื่อสาร ไม่แปลกเลยที่ชาวราศีกันย์มักจะเจรจาต่อรองกับทุกๆอย่างได้ดี มีการพูดคุยได้ดี อัธยาศัยดีนะคะ อัญมณีของคุณคือ carnelian นะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าหินนักร้อง ทางฝั่งยุโรปหรือว่าตะวันออกกลางเขาจะเรียกหินนี้ว่าฉายาเขาว่า Song Stone หรือหินนักร้อง หินเนี้ยมันอยู่ในตระกูลของ carnelian นะคะ เป็นหินที่ชาวเมโสยุคเมื่อ 3,000 ปีก่อนมั้ง เป็นคนที่ริเริ่มเอามาใช้ในการสร้าง ถ้วยจานทางลูกปัดลูกประคำอะไรต่างๆนะคะ ความเชื่อของหินนี้ก็คือเป็นหินที่ช่วยในการพูด การเจรจา ประสานงาน ปรับสมดุลพลังงานในร่างกาย มันไปช่วยให้ทำให้คนมีทัศนคติที่ดี มีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้น กระตุ้นต่อการอยากอาหารนะคะ เหมาะสำหรับอาชีพสถาปนิก วิศวกร การออกแบบ การเจรจาทางฝ่ายนักข่าว การที่ว่าพนักงานขายนะคะ มันเป็นการดูดเรื่องของความมั่งคั่ง ความโชคดีมาให้คุณด้วย สีที่เป็นสีของชาวราศีกันย์คือสีเขียวแทนได้ถึงความรุ่งเรืองนะคะลักษณะเบื้องต้นก็มีประมาณเท่านี้สำหรับ2ราศีนะ เดี๋ยวเรามาดูความเข้ากันได้ของ2ราศีก่อน ความเข้ากันได้ของ2ราศีนะคะ คู่รัก2คู่เนี้ย2คนเนี้ยเขาเปรียบเสมือนกลิ่นอายความสุขความสงบ แล้วก็
ความอบอุ่นให้กันนะคะ โดยชาวราศีกันนะคะ จะมีทักษะในการจัดระเบียบชีวิตค่อนข้างที่จะสูง ส่งผลให้ชาวราศีกรกฎที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ลดความวิกลจริตอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่ากรกฎเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแบบแผนที่แบบชัดเจน ในขณะเดียวกันนะคะ กรกฎจะเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ค่ะ มักจะเป็นคนที่หิ้วพลังงานบวกให้กับชาวราศีกันอยู่เสมอ นำพาให้คนราศีกันรู้สึกว่ามีความรักและความโลกแห่งความจินตนาการอยู่บ่อยครั้ง คนสองคนนี้เขามักจะเป็นคนที่ถ้าเปรียบเสมือนคู่ก็คือคู่เพื่อนคิดนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นเหมือนอยู่กันแบบเพื่อน แล้วก็ทุ่มเทความรักความสัมพันธ์อุทิศตนซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันของทั้งคู่นะคะ โดยความซื่อสัตย์ของชาวราศีกันนะคะ อาจจะเป็นส่วนที่ไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกและความอารมณ์อ่อนไหวให้กับชาวราศีกรกฎมากนัก แต่ว่าด้วยความมั่นคงทางอารมณ์และความมีเหตุผลของชาวราศีกันเนี่ยทำให้ได้การยอมรับจากชาวราศีกรกฎพอสมตัวเลย ก็คือพอสมควรเลย มันทำให้คนสองคนได้เติมเต็มช่องว่างระหว่างกันอยู่บ่อยครั้ง ภาพรวมคือคู่ของคนสองคนนี้คือมีความสุขความอบอุ่นการเป็นระเบียบ คนกรกฎเป็นคนรักบ้าน เป็นคนที่ชอบแม่ศรีเรือนพ่อศรีเรือนรักความสะอาด คนราศีกันเป็นคนที่ชอบหยิบจับอะไรง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบพอสมควรอยู่แล้ว พวกเขาสามารถรักกันได้แบบง่าย แล้วก็นุ่มนวลอ่อนหวานต่อกันอยู่แล้ว เพราะว่าคนกรกฎก็เป็นคนโรแมนติก คนราศีกันก็เป็นคนที่ชอบเสพสมแบบคนเอาอกเอาใจ กรกฎก็มาเติมเต็มตรงนี้ให้พอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ การเข้ากันได้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งแต่เรื่องของ ข้อเสียก็คือคนกรกฎน่ะเขาจะเป็นคนคิดมากขี้น้อยใจและคนราศีกันเป็นคนชอบติชอบวิจารณ์บางครั้งนะคะคนราศีกันก็จะมักพูดจากระทบกระทั่งจิตใจคนกรกฎอยู่บ่อยครั้งโดยความอีกรกฎเนี่ยมันเป็นคนราศีที่ธาตุน้ำไงเซนซิทีฟสูงเจ้าแม่แห่งการดราม่านิดๆหน่อยๆก็จะมีอารมณ์งอนกันอยู่บ่อยๆแต่ว่าคนราศีกันเขาไม่ใช่เป็นคนที่จะง้อแบบ เลยนะเขาจะแบบว่าปล่อยไปสักพักให้แบบว่าคู่เขารู้สึกดีก่อนแล้วค่อยไปง้ออีกทีหนึ่งนะดูแล้วมันก็เป็นคู่ที่ ดูงอนๆดูนอยๆกันอยู่บ่อยครั้งแต่ก็เป็นคู่ที่น่ารักดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู birth chart หน่อยซิว่าแล้ว ปัจจัยอย่างอื่นล่ะมันจะมีการเข้ากันได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดู birth chart กันเลยดีกว่าอ่ะมาดู birth chart อันแรกคือความเข้ากันได้เนี่ยกรกฎกับราศีกันเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้มากกันเท่าไหร่หรอกก็คือห่างกันนิดๆอยู่ประมาณ 3-4% เท่านั้นในเรื่องของการความเข้ากันคนที่คิดจะจีบชาวราศีกรกฎนะคะอาจจะต้อง อยู่ในช่วงของการที่มีความรักโรแมนติกหยอกล้อเขาอยู่บ่อยครั้งแล้วก็คนกรกฎเนี่ยต้องการคนที่มั่นคงนะครับอาจจะเลือกมากนิดนึงแต่การที่คุณได้ใจเขาแล้วเนี่ยเขาจะรักคุณตลอดราศีกันอาจจะเป็นคนนิ่งๆมีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเวลาเข้าหาเขาอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องวางตัวดีๆอย่าไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเขาแล้วก็เขาจะเป็นคนที่มาตรฐานสูงแต่พอรักใครรักจริงนะแต่มาตรฐานที่เขาตั้งไว้อะมันแค่มาตรฐานจอมปลอมค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะยังแบบว่าไม่ชัวร์คนที่เข้ามาอีชาวราศีกันเนี่ยเลือกเยอะกว่าชาวราศีกรกฎนะแต่เมื่อมันเลือกแล้วเนี่ยมันรักใครมันก็รักจริงแล้วค่อนข้างที่จะติดแฟนพอสมควรคือติดแฟนทั้งคู่แหละอีกรกฎก็ติดแฟนอี ราศีกันย์ก็ติดแฟน ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยกรกฎอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าเป็นพวกที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวราศีกันย์ที่มักเห่อแฟนนะส่วนใหญ่นะอีกรกฎเนี่ยไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกก็คือไม่ค่อยกล้าแสดงความรักความสัมพันธ์ออกไปเท่าไหร่คือเป็นคนปากไม่ค่อยตรงกับใจอยู่บ่อยครั้งนะคะ เรื่องของความรักมันก็จะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของการที่พูดอะไรอีกแบบแต่ใจรู้สึกอีกแบบ แล้วทำให้อีคนราศีกันย์เนี่ยต้องมโนให้อยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าความรักความสัมพันธ์คืออยู่ในช่วงของการที่เข้ากันได้นะ ไม่ได้แย่คือเข้ากันได้สูงอะแหละ เรื่องของการสื่อสารนะคะกรกฎเป็นคนที่ support เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มักจะดูแลเอาใจใส่คนราศีกันย์ได้ดี ส่วนคนราศีกันย์ก็จะมักเป็นคนที่เหมือนเป็นบ้านให้คนกรกฎคอยพักพิงอยู่ตลอดครั้ง เป็นคนที่ปลอบคนเก่ง แล้วก็กรกฎเนี่ยเรื่องสื่อสารเนี่ยที่หนึ่งเลยในเรื่องของการที่ ฮิวคนรักดูแลเอาใจใส่ ราศีกันย์ก็จะเป็นคนพูดจาหวานอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่มากไม่เลี่ยนเหมือนกรกฎเท่าไหร่กรกฎจะโอเวอร์มากเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เมื่อแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนอยู่ในช่วงของการที่ รูปแบบของการวางความสัมพันธ์ได้ดีก็คือคนกรกฎเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทั้งผู้นำที่ดีและผู้ตามที่ดีได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ตาม ยิ่งได้คนราศีธาตุดินอย่างราศีกันย์มาช่วยในการที่เป็นครอบครัวเนี่ย คนราศีกันย์มักจะเป็นคนที่มั่นคงวางแผนชีวิตดีทำให้คนกรกฎรัก และคนกรกฎ support คนราศีกันย์เต็มที่ แต่มันจะมีบางครั้งที่คนกรกฎมักจะเอาแต่ใจพอสมควร แต่คนราศีกันย์มักจะสามารถเผด็จศึกคนกรกฎได้ โดยการที่เขาพูดอะไรคนกรกฎมักจะฟังเสมอ เพราะฉะนั้นการมีครอบครัว Family นะคะ อยู่ที่ประมาณ 82% ที่ความสมพงษ์นี้เข้ากันได้ ซึ่งก็สูงอยู่นะเป็นคู่ที่ดูแล้ว perfect อะใครคนอื่นก็อิจฉาเหมือนกันในเรื่องของความรัก มาดูเรื่องเซ็กกันดีกว่า เรื่องเซ็กนี่ต้องบอกเลยครับว่าอีกรกฎเนี่ยความต้องการทางเพศเนี่ยสูงกว่าชาวราศีกันย์ คือกรกฎเนี่ยเขาจะใช้อารมณ์ตามในเรื่องของทุกๆอย่างในชีวิต เหมือนรู้สึกตกหลุมรักเหมือนอะไรอย่างเนี้ยเขาจะเป็นฝ่ายนำตลอด เรื่องของเซ็กไม่ต้องพูดถึงค่ะ อีกรกฎนี่ขับเคลื่อนไปด้วยเรื่องเซ็กกับแฟนพอสมควรนะคะ กรกฎที่ฟังอยู่อาจจะมีอมยิ้มนิดๆน้อยๆอาจจะคิกคักคิกคักแล้วมองหน้าแฟนก็เป็นไปได้นะคะ ที่คนที่เข้ามาดูนี้ ส่วนคนราศีกันย์เนี่ยจะหัวโบราณนิดนึงในเรื่องของเซ็กก็คือจะชอบใครรักใครจะต้องแบบว่ารู้สึกดีก่อนถึงจะแบบมีการแบบเซ็กกันมีอะไรกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำนะ ในเรื่องของเซ็กคือถ้ากรกฎสะกิดนี่อีราศีกันย์ก็พร้อมเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีส่วนน้อย แต่ชาวราศีกันย์เมื่อเป็นคนโสดนี่คาสโนวาตัวแม่เลยนะ ตัวพ่อตัวแม่เลยนะ คือบอกเลยเรื่องเซ็กนี่ช่ำชองกว่าคนกรกฎเยอะ แต่ดูแล้วความรักความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆ เซ็กที่เขาชอบนะคะ ก็จะเป็นอ่อนหวานโรแมนติกฮะ romantic feeling มีการจุดธงจุดเทียน สร้างบรรยากาศเปิดเพลง หรือชอบพากันไปเที่ยว outdoor กันแบบว่าต่างจังหวัดอย่างเนี้ยโรงแรมต่างจังหวัดตามชายหาดบรรยากาศคลื่นดีๆ อารมณ์เรื่องของเซ็กก็จะพุ่งพล่างได้ง่าย ส่วนเรื่องของถ้าอยู่ในห้องเนี่ยก็จะมักจะสร้างบรรยากาศใน bedroom ก็จะมีการจุดเทียนหอมเปิดเพลงบิวอารมณ์นะคะ ซึ่งเป็นรักที่ร้อนแรงระอุ ไปด้วยกลิ่นอายของอารมณ์ในห้องและบรรยากาศพาไป แต่ก็ระวังไฟไหม้นิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่รุนแรงบางส่วน ก็น่าจะจบลงไปแล้วกับการที่ present ในเรื่องของคู่ของคนกรกฎและคนราศีกันย์เมื่อมาจับคู่กันนะคะ match กันก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ใครชอบอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์มาเลยค่ะ อยากให้เอาราศีไหนมา match กับราศีไหนเดี๋ยวโอจะมา ทำให้แล้วก็เอาไปเป็น guideline ในการใช้ชีวิตคู่นะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย